สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกันซึ่งเก่าซึ่งเคยพี่น้องส่องเอิน จักพากันมาหยังดอก
สบายดีพี่น้อง
บ่เห็นหนหน้า
สบายดีพี่น้อง
บ่มีผ้าปิดปากเอาผ้านี่ปิดแทน
โอ้ยมาแต่เว้นโพด
ยังเขาบ่เห็นทาง
เทาเทา
ทงเท่าไหร่น่ะ โดย เอาได้เหลือทงเดียว ในมัน
เหลือธงเดียว
แน่ว่ามาค่ำมาค่ำถึงจะเรือทงเดียว มันมาเว้นนะ เรือหลายกว่าหัน
แม่ หมูแล้วนะถึกได้ หมูแล้วถึกได้ 110 120
เฮ้ยสื่อจะกระสอบพูลูก
ไปได้ใส่ยังคง
สีแดง
คำหวาน
ตัวนี้หกตัวนั้นเจ็ด ว่า จากทะเล
นี่อ้ายนี่แม่น นี่มันยาบ่มีจับได้ขายอันนี้
ให้เบิ่งไหม
โอ้เท่าไหร่
เอามาอายุ
บ่เวลาลงมาหน้าแล้วลงแต่อันนี้นี่เจ้ากับเจ้านี่
28 29นะ
นี่ ยัง
เลือกรถแล้วจะย่างมาข้างหน้า เลือกรถ
นี่ เอาละร้อยเด้อนี่เบิ่ง
ซิงเจอร์นะรถ
นี่จะแปดเท่าเก่า
กลับไปจอด นี่นะฮามานั่งจะเพิ่นสิได้อาบน้ำ
30ใส่บ่ได้
คือบอกว่าถ้าได้ขายพ่อโต
เดี๋ยวแต่ บ่ได้
จะซื้อกางเกงออกงาน
เจ้ามือซบเบิ่งถ้ามัน
ตัวละเท่านั้นนะแม่
ตัวละร้อยซื้อกางเกงไปหนุ่มคุกกบกับพี่น้อง
อยากได้ก็เอา คือเอาสีเดียวกัน
มา
คนละสี โอ้สีนี่นะมึงบ่มากเลย
มึงมากเว้ย
ใส่นะใส่นะ
เดี๋ยว
ได้
อืม
เออ ตัวนั้นงามเลย
ไหน
80 บาทหนึ่ง เออ ใส่ขายาวดีกว่า
ก็เอาตัวนี้ตัวหนึงนี่ไม่ใช่อะไรเอาตัวนี้ตัวหนึงเอาตัวนี้ตัวหนึง แต่
ไม่ธรรมดา
เปลี่ยนเอาก็ได้เนาะ
ตามสบาย
อืม
จะเหมาเลยเหรอ
เอาเบิดสองเบิดสามมันได้เงินนะเนาะเซียนเงินดำนั้นเฮานุ่งคุ้มค่า
เห็นยัง
ผู้ขายกับนุ่งคือกัน งามเบิดสองได้ละเหลือ
จะเอาแบ่งยังให้เรา
สีนะเฮ้ยสีน้ำมึงนะ
เบอร์ 30บ่
เออคันพอได้แล้วมาเปลี่ยนรถเฮาว่าสักพอดีสำหรับ ได้ เพราะว่าจุคอเลยมันได้ลูก
อะไรของมึง
เนี่ยเลือก อยากได้สุดกีฬาเด้อเฮ้ย
เอาเบอร์สอง
เออจะได้งามเฮ้ย
สีแดง สีแดง สีแดงสีแดงเออ
สีแดงขึ้นกว่าเอาสีแดงน่ะ
ขามันสิบ่ยาวโพดบ่
บ่ธรรมดานะมันทำดึงขึ้นได้ การละกะเตียเดี๋ยวเราคือมันเอาคนนึง สีแดงงามกว่า
อ่ะตัวนี้เอาเบิดสองบ่
อืม
เป็นนาทีละ แล้วเพิ่นเลือกทรงน่ะเขาน่ะบ่ได้ผิด แล้วก็กินมั่วเลยนะ
ลายตาเจ้ากะขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
มาใหม่พ่อ
ก็สิโชคได้ดังปิดโลด เสียงดังปิดเลยดังดัง อุ้ยเสือได้จ้ะเสือตัวลอยทำมีได้งามงามมาเบิ่ง
เกิดพูดไปเนาะ
เกิบอิหยัง
นี่มันไฟเสียเงินอีเลย
ได้น้อย
นี่ใส่
เจ้าเลยเจ้ามาเลยนี่
15,000บ่ได้
พี่เขาเจ้าที่นุ่งไปใช้ก็ได้โลด
เกิบนี่คู่เลยได้นะ
80 บาท
โหแพงอยู่ปักช่อง 8,000 กีบ
มันกี่ของเวียด
บ่ บ่เวิร์กบ่
เอามาเบิ่งโลดมาเป็นยางยางเขา
เอา
เอาคือบ่มา
เสือตัวละร้อยอันนี้
ชุดกีฬาชุดเลยเท่าไดน่ะ
ร้อยเดียว
ฮะ อยากได้เด้
เอาชุดละร้อยซื้อมาให้ลูกให้ผัวซื้อนุ่งเองใส่ได้
อยากได้เด้อเฮ้ย
สุดๆตัว
เออเป็นส่งเด่น
เอา ลูกข้างกันก่อนนะ รอ
พี่น้องขอเลือกเสื้อผ้าก่อนพี่น้องจังสิไปซื้อของกินนะพี่น้องเนาะ
เฮ้ยไปนะเฮ้ย
เออ
โอเคบ่
เออเบิ่งส่งมันดู โตมันอยากใหญ่ ได้อะไรกินแล้ว
อันนี้โลเท่าไหร่ 80ไปบ่
ต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อันจะไปต่อแม่ค่ะขั้นตอนนั้นต่อขึ้นเนาะ
แม่ ก็มีซื้อมีต่อแล้วเนาะมีซื้อมีขาย เอาอยู่บ่วะ
งาม
กินหมูอยู่ได้มื้อนี้
นั่นนะงาม
ขั้นต่อนั้นต่อขึ้นอย่าไปต่อลง
โลเท่าไหร่ก็ เอาโลนึง
อืม แล้วแต่
มีสื่อแล้ว
โลนึงเนาะ
สามสั่นก็มีเนาะ จะเอามือเห็ดหมูกรอบ
เป็นแบบ ปลาดุกได้บ่ว่าปลาดุก
ไป เอา เอาโลหนึ่งเป๊ะๆเด้อ
เอาหยัง
<laughs> ปลาหมึก
มีก็สิเอา
อืม
ตอนนี้มันกำลัง
เออโลนึง
ซื้อ ปลาหมึก
นะ เราไปอยู่เทิงเอา
เสียไปกี่กันยัง เอาไปกินกันยัง
แม่เอาไปกินครับ
อยากพันข้าวปุ้นได้เนาะ
เอาหมด ถ้าบ่เห็ดจะอมมาขายเลยเนาะ ราคาขนาดเนาะ
บ่มีค่ะ ได้อะไรแหน่ แม่ปุ้ง พญาบ่ได้ลงมาบ่ พญาบ่ได้ลงมาบ่
ต้นไม้กับส่งได้แล้ว
อืม ใบ
เดี๋ยวดู
พริกแดง
เก็บมา
เอา20 บาท
ตำมะคุงเนาะ
เด่น
เติมน้อยนึง
อันนี้ขายได้ไหนเนี่ย
อันนั้น10 หน่วย 20 บาท
อันนี้ก็เอา
โลเออ
เออ 10 หน่วยถึงโล
พี่น้องเอ้ยกำลังเลาะซื้อเครื่องกันพี่น้องเอ้ยวันนี้มาพาเจ้ดำมาช้อปปิ้งตลาด รอเบิ่งรอชมรอลุ้นพี่น้องว่าไผสิได้อิหยังเนาะบัดเมื่อพี่น้องเอ้ย น้องเอ้ยรอไปรอมาค่ำ มากล้วยสามวีซาว
พี่น้องน้องเอิญหน้าน้ำมะพร้าวนะว่าเฮากินบ่เป็นเป็นเอาล้างหน้าว่าซั่น
เห็นแต่ข้างล่างนะ
ถ้าล้างหน้านะล้างหน้าตอนคนตายเลยพี่น้อง
เออบ่ตายเฮาก็ล้างเฮาล่ะพี่น้อง
ตอนที่ไปรถหุ่นได้มีเพลงน้ำมะพร้าว
จะออกข้างดังกู
โอ้ เฮานั้นได้มักตัวเมื่อต่ำ
ได้มันเครื่องมาตามมาเลย
ก็รถหุ่นได้มีเพลงน่ะต้องน้ำมะพร้าวล้างหน้า
เด้เด้เด้บ่
บ่แม่นเนาะพี่น้อง เฮาบ่เอารถได้มีเพลงเขาจะเอารถแห่ สิบอกน้องนี่แท็กกับน้องกระทินแบบมันเฮาตายพี่น้องลูกเอ้ยเอารถแห่เด้อให้แม่เด้อลูกเด้อ
ได้จัดไป
แดนอย่างเดียวเด้อลูกเด้อบ่
เดินอย่างเดียวเอาอีหลีแหละเมื่อบานบ่าวตายบางงานทำบ่ได้ถ่ายเอา เออเปิดเพลงแดนฮอดพี่ภาษา
อ้าวน้องมอดกับอันบ่าวอัน
ตะเฮือนฮอดพี่ภาษา
พี่น้องเฮาก็สิได้พากันเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
อันยังก็ ตา เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอินเด้อพี่น้องเด้อ
ดุยกับบ่าวอัน ดุยกับน้องมอดนะว่ากันเฮานั่น
ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายดี
แดนโลดละซั่น